สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Street Fighter Duel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกตัวละคร แล้วก็วิธีการ combo นะครับ แล้วก็วิธีการ up level จะทำให้เพื่อนๆเล่นเกมนี้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจระบบตรงนี้นะ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็จะเล่นยากสักนิดนึงนะครับ เรามาดูในส่วนตัวละครที่ต้องปั้นดีกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิด100 โลตรงซ้ายล่างมันจะมีให้เลือกเลยเห็นไหมครับ ตัวละครที่เพื่อนๆควรจะต้องเลือกเอาแค่นี้ก็พอครับ มันไม่ต้องใส่หมดนะหมีลองแล้วว่าใส่หมดกับไม่ใส่หมดมันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องใส่หมดหรือเปล่า ตัวละครที่ต้องปั้นหลักๆก็มีแค่นี้เองครับนะตัวที่หมีใส่อ่ะชุนหลี่เอาไว้ combo ไวเปอร์ครับแรงมากนะ ส่วนซันกีดเอาไว้ดูด แต่เห็นเขาบอกว่าซันกีด เวอร์ชันนี้มันปรับนะ ไม่รู้เก่งหรือเปล่า ส่วนพี่หัวเหลืองนี่ อันนี้ควรเอาลง sup ครับ ยังไงก็ต้องมีตัวนี้ครับดีมาก ต่อไปในส่วนสายฟ้ารู้สึกเขาจะปั้นหลักๆมีแค่เอเลนากับฮอนด้านะครับ แต่คือ จริงๆตัวแท้งดีที่สุดในเกมมันคือเวก้าครับ แต่ไอตัวหมวกแดงเนี่ยมันเปิดค่อนข้างยากมาก เพราะว่ามันจะมีอมตะฮอนด้าก็มีอมตะ เอาง่ายๆฮอนด้าเป็นแท้งที่รองจากเวก้าแค่ตัวเดียวเองครับ เพราะฉะนั้นแต่ฮอนด้ามันจะปั้นง่ายกว่าเยอะ เพราะอย่างน้อยมันก็มีเลือกใช่ไหม สายฟ้าก็ควรเลือกฮอนด้ากับอีเลน่านะครับ ตัวอื่น อีกตัวหนึ่งก็เก่งก็คือเนี่ยครับริวโหมดบ้า เวลาถ้าเกิดสมมติมัน ultimate ฆ่าใครได้มันจะฆ่ารัวๆเลย ก็เก่งช่วงต้นเกมกับกลางเกมแต่เห็นเขาบอกว่าริว late game ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ถ้าช่วงนี้อยากจะปั้นได้ แต่คืออย่างที่บอกถ้าปั้นธาตุเดียวกันเยอะมันจะแย่งวัตถุดิบกันเยอะไงหมีก็เลยไม่ค่อยแนะนำตัวอื่นไม่ต้องเลยครับ ถ้าไม่มีฮอนด้าก็เอาแซนกีฟมาก็ได้แซนกีฟตัวเนี้ยต่อมาสู้ฮอนด้าไม่ได้นะครับ ต่อไปตัวไฟปั้นยาวดีที่สุดก็คือไวเปอร์ครับ damage มันแรง ถ้าเพื่อนๆเปิด combo 3แล้วอะมันจะชิ่งสายฟ้าแรงมาก หลักๆแค่นี้เองตัวอื่นกินให้หมดไปเลยครับ ก็แค่นี้เองหลักๆที่หมีเล่นนะ อ้าวหมีก็เปิดหน่อยครับ โอ้โห จริงๆอยากได้เวก้า ขาดเวก้าอยู่ตัวเดียว คือหมีรู้สึกว่าไอ้พวกธาตุมืดเนี่ย ถ้าไม่ใช่สายเติมหนักๆน่าจะยากนะ หรือมันอาจจะต้องใช้เวลานะ เนี่ยเวก้าตัวเนี้ยครับ แท้งดีที่สุดในเกม เพื่อนๆสามารถเปิดตู้นี้ก็ได้นะ เห็นป่ะมันจะมีเลือกธาตุเลยอ่ะ อันนี้จะออกง่ายกว่า แต่ก็อาจจะต้องเติมนะครับ เรามาดูในส่วนการเล่นการ combo กันบ้างดีกว่านะครับ ข้างบนเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมใส่ sup แต่ว่ามันจะมี trick อย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆพยายามปั้นให้เลเวล4ตัวเท่ากัน และให้มาใส่ตรงนี้ครับนี่ training limit break เห็นไหมเพื่อนๆใส่ตัวที่จะมา sup 2ตัวด้วย หรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆกะว่าจะเล่นเอามา sup เอามาเปลี่ยนได้มันจะเลเวลเท่ากัน คือมันอ้างอิง standby จาก4ตัวละครหลักของเรา พยายามปั้นให้เลเวลพอกันแค่นี้พอครับ มันจะได้ค่าเฉลี่ยตัวที่4เนี่ย ตัวที่ใส่มันก็จะได้เลเวลของตัวที่4แค่นั้นเห็นปะ70 70ของชุนหลี เรามาดูในส่วนระบบการ combo นะครับ ระบบการ combo เนี่ยเพื่อนๆดูซ้ายกลางเลยเห็นไหม อันนี้คือหมีกดทดลองมาหมดแล้ว เอาแบบนี้แรงสุดครับ เป็นไวเปอร์เนี่ยบวกเอเลนาฮิลใช่ไหมแล้วก็ชุนหลี แล้วก็ปิดด้วยไวเปอร์อีกทีก็คือเริ่มมาใช่ไหมไวเปอร์จะ skill ก่อนเสร็จแล้วชุนหลีมันจะปล่อย skill มันอะไรฟ้าๆไม่รู้พุ่งไปเสร็จแล้วไวเปอร์จะตามซ้ำเลยครับเอ้ยชุนหลีมันจะกระโดดเตะหมุนหมุนหมุนเออจำได้ละ แล้วไวเปอร์จะกระโดดเข้าไปสายฟ้าด้วย combo 3เพื่อนถ้าเปิด combo 3ก็คือให้เพื่อนๆเลเวล61ครับมันจะเปิดระบบนะ นี่เห็นไหม combo 3ต้องเลเวล61นะครับ คือเพื่อนๆสามารถ modify ได้ตามใจฉันเลยเนี่ยครับกดตรงนี้ซ้ายกลางเห็นไหมเนี่ยกด modify เพื่อนๆเลือกได้เลยเห็นไหมสมมติถ้าจะไม่เอาเอเลนาออกก่อนก็ฮอนดาก็ได้ แต่ว่ามีว่าเอเลนาดีกว่าครับ แล้วก็เป็นในส่วน combo 2เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเอาเป็นในส่วน ไวเปอร์ก่อนก็ได้ แต่มีว่าของชุนหลีอย่างเงี้ยลงมาดีกว่า แล้วก็เห็นไหม combo 3จะเอาฮอนดาหรือว่าไวเปอร์ก็ได้ แต่ว่ามีลองของไวเปอร์แรงกว่านะครับ ไวเปอร์เป็นตัว damage ที่ดีที่สุดแล้วใช้ยาวได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรต้องหาซ้ำด้วยนะ แล้วตัวที่มาใส่ combo ก็คือ combo 3ต้องปลด61เหมือนกันแค่นั้นครับหลักๆเลยนะ ต่อไปเรื่องอะไรดี อ่ะต่อไปเรื่องการกินตัวนี้สำคัญมากนะ คือเกมนี้กินตัวมั่วก็ลำบากเหมือนกัน เพราะว่าบางตัวเก่งกับไม่เก่งนะครับ อย่างเมื่อกด Awaken เห็นปะ อันนี้หมีบอกไปแล้วอ่ะอย่างตัวท่าน้ำดีสุดนี่หมีให้ชุนหลีเลย ก็เราควรจะต้องหาชุนหลีซ้ำหนึ่งตัว คือชุนหลีสามารถเติมเงินได้ครับ29 บาท 300 บาท คือหมีมองว่าช่วงต้นเกมถ้าเกิดเราเปิดตัว top ไม่ได้ ปั้นชุนหลีก็ได้ ถ้าเกิดใครอยากจะเติมเงินแล้วนะ ชุนหลีเก่งครับ ชุนหลีเก่งนะ นี่เห็นไหม first เติม 29 บาทเนี่ยรอรับ 3 วันเลย ก็เติม 399 เห็นป่ะ ได้ชุนหลีตัวหนึ่งก็เปิดซ้ำกินได้เลยครับ เร็วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะแบบเก่งเร็วๆเลยนะ เอาชุนหลีมาหน่อยเร็ว หรือไวเปอร์อยากได้ชุนหลีไวเปอร์ตอนเนี้ย เวก้าได้มาเปิดซ้ำไม่ได้ก็เท่านั้นแหละหมีว่านะ แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะรับ ID ใช่ไหมหมีบอกจริงนะให้รับเวก้า2ตัวแล้วก็ไวเปอร์สักตัวหนึ่งแค่นี้ครับ เพราะว่าชุนหลีเติมได้ถูกไหม ถามหมีอะนะ เดี๋ยวหมีจะอัพระบบให้ดูครับ อย่างเช่นธาตุน้ำเนี่ยอย่างที่บอกเอาชุนหลีไปเลย combo ไวเปอร์แรงมากครับ แล้วก็เป็นในส่วนธาตุสายฟ้าใช่ไหม สายฟ้าอันนี้เพื่อนๆจะต้องเปิดตัวซ้ำไม่ได้ แต่อันนี้หมีได้แล้ว ตัวเปิดตัวซ้ำก็คืออันนี้หมีก็ได้ซ้ำนี่อย่างเอเลน่าเห็นไหม ถ้าเราจะปลดจากบวก0กลายเป็นบวก1เพื่อนๆจะต้องมีตัวซ้ำของมัน1ตัวครับ พอบวก1เสร็จแล้วบวก2มันจะให้เราใส่เห็นไหมเป็นตัว สายฟ้าบวกก็คือมันต้องกินตัวมันเองอีกครั้งหนึ่งอ่ะเอามากินอ่ะ ไอตัวหัวชมพูนี่หมีดูแล้วเขาไม่ได้ใช้ตอน late game หมีก็จะกินให้ฮอนด้าไปเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วกินไปเลยครับไม่เป็นไรโพซันช่างมัน เพราะว่าอะไรใช่ไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนเพื่อนไม่เปิดปลด camp level เนี่ยมันจะตันแค่100เดียวมันจะไปต่อไม่ได้ครับ เพื่อนๆจะต้องปลดขั้น1เห็นป่ะ120ปลดขั้น240แล้วก็ไปเรื่อยๆแต่คือ Honda นี่ไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราไปปั้นเวก้าได้เราเอา Honda ไป standby ข้างบนครับมันจะช่วยสร้างเกาะค่อนข้างดี เพราะนั้นเราควรปั่นอย่างนี้อ่ะอย่างนี้เขาก็ต้องบอกให้หมีหา Honda มาอีก2ตัว Honda บวกเห็นไหม ไอ้ step กินแบบนี้เหมือนไอเกมนี้เลยครับ Dynasty ไอ้นั่นอะ Dynasty M อะเหมือนกันเป๊ะเลย ต่อไปตัวธาตุไฟนะกินใครครับหาไวเปอร์มาซ้ำอีกตัวแล้วก็เอาตัวที่มันซ้ำกันอะกินให้มันเป็นม่วงบวกแล้วก็ให้ไวเปอร์กินยาวๆเลยแค่นี้ครับ end game จบแล้ว ต่อไปตัวธาตุมืดอันนี้แนะนำไว เวก้าตัวอื่นไม่ต้องไปปั้นครับเวก้านี่เป็นอมตะดีที่สุดในเกมแล้วผ่านถ้าเกิดเพื่อนๆปั้น มีเวก้าซ้ำทั้งสองตัวเล่นผ่านด่านยาวหมด เพราะว่ามันฆ่าแทงเราไม่ตายครับตัว damage เราก็สบายใช่ไหม แต่คือมันเปิดยากนะแต่อันนี้คือหมีก็แค่แนะนำนะน้ำชุนหลี สายฟ้านี่บอกเลยนะปั้นแค่ฮอนด้ากับอีเลน่าก็พอแล้วครับเอาแบบ late game แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆขาด damage แล้วริวซ้ำเยอะจะปั้นริวก็ได้นะแมทริวริวแบบริวข้าง โคตรเก่งอ่ะมีเห็นคนก็ใช้อยู่อ่ะมันจะปล่อย skill อะไรไม่รู้ฮะ โชริวไอโชริวเคนไอไม่ฮาโดเคนอ่ะแต่มันจะเป็นสีแดงเวลายิงปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งตายแม่งยิงรัวๆเลยยิงจนตายหมดอ่ะ อันนี้ไปถามผู้รู้เซฟนอกเขาบอกว่าเก่งต้นเกมกลางเกมแต่ late game ไม่เก่งนะครับ นั่นแหละพยายามรวมปั้นตัวที่ใช้ยาว หมีมีอะไรอีกไหมครับแป๊บนึงนะพยายามคิดอยู่อะไรที่ช่วยเหลือผู้เล่นใหม่ได้ <laughs> เพราะมีคนบ่นเยอะมากนะเกมนี้เล่นยากคือถ้าเข้าใจระบบแม่งเล่นไม่ยากเลยถ้าไม่เข้าใจแม่งยากจริง ขอชุนหลีได้ไหมอ่ะชุนหลีไวเปอร์ตอนนี้อยากได้ชุนหลีกับไวเปอร์มากที่สุดเลยโอ้โหพี่ริวสุดหล่อแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โห เล่นค่อนข้างยากอยู่นะจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเติมก็ไม่มีปัญหาเลยเติมตรงนี้เห็นไหมเลือกธาตุเลยครับเอาแต่ธาตุที่เราต้องการอ่ะชุนหลีธาตุน้ำไวเปอร์ธาตุไฟแล้วก็สายฟ้าเอาฮอนดะหรือไม่ก็ไอ้นั่นอะอะไรนะอีเลน่าจบแล้วแค่นั้นเองหลักการเล่นแค่นั้นเองครับถ้าจะใช้ตัวยาวๆนะ เรามาดูในส่วนการเล่นเพื่อนๆอย่าลืม set combo ถ้าแรงๆสุดๆมีว่าแบบนี้แรงสุด อย่าลืมใส่2ตัว sup ด้วยนะครับให้มันบวกโบนัสด้วยนะลุยครับ เอ้ยมีลืมจะกินฮอนด้าดูให้ดูอ่ะเดี๋ยวนึงเอ้ยหรือกินไปแล้ววะเออกินไปแล้วนี่ว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆกินมาจะได้ status บวกเยอะครับ เห็นไหมเพื่อนๆดูไอ้นั่นอ่ะไอ้ไวเปอร์ combo ชุนหลีทีเดียวครึ่งหลอดเลยเห็นไหมแรงมากนะ โอ้โหฮอนด้ารถขีดเดียวจะตายไหมเนี่ยเพื่อนเกมนี้บอกจริงการปลดตัวละครซ้ำสำคัญเห็นไหมพอชุนหลีหมุนเสร็จไวเปอร์จะเข้ามา เออคือเรียบร้อยครับเห็นไหมหูผ่านด่านสบายมาก คือเลือดแทบไม่ลดอะเห็นไหม MVP Viper อยู่แล้วโธ่ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเลือกตัวก็กดตรงนี้ได้มันจะมีอครับแต่อย่างที่หมีบอกให้ปั้นตัวตามที่หมีบอกนะครับเนี่ยชุนหลีไม่มีซ้ำ ไม่อยากครับไวเปอร์ที่สุดเลย อย่าลืมมาเล่น login ตามเวลาตรงนี้ด้วยนะครับได้ของฟรีนะเดี๋ยวมี test ดูอีกสัก3ตาแล้วไปแล้วนะครับ ปั้นตัวตามนี้ผ่านง่ายจริง คือชุนหลีเราซื้อได้ไงถูกไหม29 บาท1ตัวแล้วก็ไปเปิดซ้ำมาตัวน้องออกค่อนข้างง่ายมันทำง่ายเอาหมีพูดอย่างนี้ดีกว่า คือจริงๆแมสริวก็น่าปั้นนะหมีก็ชอบนะปกติหมีชอบริวอยู่แล้ว คือ Street Fighter หมีชอบซากุระครับกับริว ริวมันพระเอกดี <laughs> เห็นปะไวเปอร์มันซ้ำข้างหลังครับไวเปอร์มันซ้ำข้างหลัง เห็นปะชุหลีเตะปุ๊บไวเปอร์แม่งสายฟ้าทีเท่าไหร่ตะกี้30,000อะแรงมาก แต่เนื่องจากชูหลียังไม่ปลดนะโดนนิดเดียวชูหลีจะตายเลยยืนไม่ค่อยได้ ผ่านด่านชิวๆสิวๆครับบอกเลย คือหลักเกมนี้หมีมองว่ามันอยู่ที่ว่าเราปั้นตัวเป็น combo เป็นครับแล้วก็พยายาม ปลด บวก0บวก1บวก3บวก4ไปเรื่อยๆนะถ้าเราปลดเสร็จนี่ก็สบายแล้วครับหูดูฮอนด้าดิฮอนด้าแม่งถึกมากโอ้โหชุนหลีนี่โดน2ทีแม่งเหลือขีดเดียว นี่ครับไวเปอร์เวลา skill จะโจมตีข้างหลังแต่ถ้า combo ชุนหลีเนี่ยมันจะปล่อยสายฟ้าเห็นไหมเอ้ยเฮียโดนจุด combo โอ้โห เฮ้ยโหตานี่แย่เหมือนกันว่ะ นี่ครับไวเปอร์ smashing เข้าไป 4,000 ครับนี่ชุนหลีเตะไฟฟ้ามันปักษาโอ้โห 30,000 เป็นไงแรงไหม skill ไวเปอร์มันแรงจริงครับเขาถึงเล่น safe นอกกันแทบทุกคนเลยเพราะแบบนี้แหละ นี่ไง Smasher เข้าไปครับข้างหลังโดนไป10,000ก่อนเลยครับ นี่ไงสายฟ้าพันปักษาไปอีก30,000ครับโอ้ยโอ้โหไอ้ดาซิมนี่พ่นไฟโหดนะมันทะลุตัวหลังอะ โอ้ยโอ้โหดาซิมมันเอาใหญ่เลยว่ะเอาใหญ่อะดาซิมคุงอุ้ยมันหลบอะ ไปพันปักษาเออแทงตายแล้วโอ้ยโอ้โหดัสซิมใจเย็นเออโอ้โหเออ โอ้ยโอ้ยโอ้โหชุนหลีตายแล้วว่ะสวยแล้วกูโอ้โหโอ้โหโดนโอ้โหอย่างนี้โดนติดนี่ไม่ดีแล้วครับเพราะว่าดาซิมมันจะพ่นทีเดียวโดนหมดนะ นี่ฮอนดาแรงครับเออโอ้โหฮอนดานี่ลดไปติดเดียวเองนี่ไง เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นการรีวิวระบบต่างๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจระบบพวกนี้มันจะเล่นง่ายครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยใส่ sup ตรงนี้มันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเนี่ยอย่างที่หมีบอกเนี่ย เราก็เอาตัว sup ที่มันบวก status เยอะๆไปใส่ข้างบนมันจะพลังพุ่งนะครับประมาณนี้ เผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งหรือว่ามีอะไรพูดคุยแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับแต่อย่างที่บอกเกมนี้ถ้าเติมไปเยอะตัวมันซ้ำเร็วมันก็เก่งเร็วอะแค่นั้นเองนะหลักๆก็คือเพื่อนๆไวเปอร์เนาะอยากได้ไวเปอร์ที่สุดเลย เกมมันก็เกลือใช้ได้นะเอาจริง อัพเลเวลก็พยายามทำให้4ตัว balance กันเลยครับมันจะได้ส่งผลให้ตัวรองด้วยนะครับ นี่ฮอนดามีกินไปแล้วใช่ไหมเนี่ยต่อไปต้องไปหาฮอนดาต่อโอเคใช่ ขอให้คนเล่นเกม Street Fighter Duel ยังมีความสุขนะเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับคืออันนี้นะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ป่ะกะจะรับไอเดียหมีบอกเลยว่ารับเวก้า2ตัวไปเลยเพราะว่ามันจะได้ปลด บวก1ได้แล้วเพื่อนๆก็เอาตัวซ้ำบวก2ไปเรื่อยๆถ้ามีเวก้ามันจะผ่านด่านง่ายครับเพราะว่ามันไม่ตายแหละคือปัญหา แต่เพื่อนๆถ้าเกิดไม่อยากเป็นไม่หาแท้งก็เล่นแบบหมีก็ได้เล่นแบบหมีก็เล่นได้ครับพยายามเน้นไวเปอร์ซ้ำเยอะๆ อีลีน่าชูหลี หรือว่าจะเป็นในส่วนแมสริวก็ได้แมสริวซ้ำเยอะๆก็โหด แล้วเจอกันนะครับ